การหารากที่สามหลักล้านกับการหารากที่สองหลักหมื่นทำอย่างไรมาดูกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่รากที่สามของหลักล้านก่อนนะฮะโอเค เอ่อหลักการหารากที่สามเริ่มต้นนะครับก็คือให้ดูตัวท้ายนะครับจับทีละสามนะฮะ จับทีละสามทีละสามแล้วก็สุดท้ายเหลือเท่าไหร่เหลือหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวดูหลัก หลักสุดท้ายก่อนแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยตัวนี้มันคือเลขอะไรนะตัวท้ายนะครับก็เดี๋ยวเราหาตัวเลขที่ยกกำลังสามนะเราได้ลงท้ายด้วยเจ็ดมีไหม เช่นอะไรครับเอ่อเช่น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 อะไรอะไรคูณกันสามครั้งแล้วลงท้ายเจ็ด เจ็ดได้ไหม เจ็ดเจ็ดเจ็ดเหรอเจ็ดเจ็ดสี่เก้าเก้าเจ็ดหกสามไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ลงท้ายที่สาม ก็คือตัวเลขอะไรลงท้ายที่สามน่าจะเป็นสามไหม สาม สามสามเป็นเก้าเก้าสามยี่สิบเจ็ดเออมีแค่ตัวเดียวนะครับลงท้ายด้วยเจ็ดนะครับก็ตอบสามครับตัวแรกนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาหาตัวเลขเลขสองหลักที่ยกกำลังสามแล้วได้ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ มีไหมนะครับเริ่มต้นจากเลขสิบแล้วกันมันเป็นพันใช่ไหมเลขสิบ สิบคูณกันสามครั้ง มันก็จะได้ หนึ่งพัน โอเคตั้งต้นอย่างนี้สิบเอ็ดกำลังสามได้เท่าไหร่ก็สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดใช่ไหมฮะ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดก็เป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่งได้หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง ยังไม่ถึงนะครับหนึ่ง สาม สาม หนึ่งต่อมาสิบสองกำลังสามได้อะไร สิบสองคูณสิบสองคูณสิบสอง สิบสอง สิบสองได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่คูณอีกสิบสองใช่ไหม อ่าสิบสองก็คูณสองได้สอง แปด แปดนะฮะก็คูณหนึ่งก็ได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับรวมกันนี่แปด สิบสอง หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปดนะครับ เอ่อเกือบถึงละอ่าลองดูที่สิบสามได้ไหมสิบสามกำลังสอง สิบสามคูณกันสามครั้งนะครับ สิบสามคูณสิบสามได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเมื่อคูณสิบสามแล้วจะได้อะไรเอาสามคูณนะฮะก็จะได้เป็นอะไรฮะ เอ่อสาม สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดทดสอง สาม สาม หก สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยทดสองนะฮะสาม หนึ่งเป็นสาม สี่ ห้า ห้าร้อยเจ็ดแล้วก็เอาหนึ่งคูณได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าคำตอบก็น่าจะเป็นเจ็ด เก้าอันนี้สิบเอ็ดทดหนึ่งเหลือสอง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนั่นเองนะครับ อ่าดังนั้น เลข หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ก็อยู่ระหว่างอะไรครับ อยู่ระหว่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะเจ็ดร้อยยี่สิบแปด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด กับ สองพันหนึ่งร้อย ตรงนี้นั่นเองนะครับสรุปนะครับก็รับตัวเลขน้อยแล้วกันนะครับก็คือเอาสิบสองแล้วกันนะนั้นรากที่สามของ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่น แปดร้อยหกสิบเจ็ด นั่นคือหนึ่งร้อยยี่สิบสามไปนะครับ อ่ะตัวต่อมาครับเดี๋ยวเราจะมาหา รากที่สองของ หนึ่งหมื่น สี่พันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับ เริ่มต้นจากการรากที่สองต้องจับคู่นะ จับคู่จากขวาไปซ้ายนะครับ เป็นคู่คู่นะครับ ก็จะมีสามหลักเช่นเดียวกันนะครับ โอเค สามหลักนี้นะครับ อะไรที่ยกกำลังสองแล้วลงท้ายด้วยหนึ่งก็คือไม่หนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งใช่ไหมถ้าเก้ากำลังสองก็แปดสิบเอ็ดก็ลงท้ายด้วยหนึ่งนะฮะหนึ่งกับเก้าอันนี้มีตัดสินใจว่าหนึ่งจะเป็นหนึ่งหรือจะเป็นเก้านะครับ โอเค คราวนี้อะไรที่ยกกำลังสองแล้วได้เท่านี้ อะไรที่ยกกำลังสองได้ร้อยร้อยสี่หกก็คือสิบสองไป นะสิบสอง สิบสองได้ร้อยสี่สี่นะฮะสิบสองกำลังสอง กับเอ่ออันนี้ร้อยสี่สิบหกใช่ไหมอันนี้สิบสามกำลังสองนะสิบสามกำลังสองได้ร้อยหกสิบเก้านะครับ โจทย์ของเราคือนะฮะร้อยสี่สิบหก ร้อยสี่สิบหกเป็นตัวตั้งนะครับ มันจะมากกว่าหรือจะน้อยกว่า ผลคูณของสิบสองกับสิบสาม สิบสองกับสิบสามได้เท่าไหร่ครับ เอ่อสามคูณสิบสองได้สามหกอันนี้ก็คูณกับหนึ่งได้สิบสองนะได้ร้อยห้าหกนะครับงั้นร้อยสี่สิบหกมันน้อยกว่านะฮะมันน้อยกว่าแสดงว่าเราต้องเลือกตัวค่าน้อย เลือกค่าน้อยค่าน้อยของมันก็คือมันมีหนึ่งกับเก้าก็เลือกเลขหนึ่งไปนะครับโอเคไหมฮะ อ่าแต่ถ้าไอ้โจทย์เนี่ยมันมากกว่านะฮะมันมากกว่าผลคูณเมื่อไหร่นะครับก็เลือกค่ามากไปนะครับดังนั้น รากที่สามของตรงนี้ได้ร้อยยี่สิบสามรากที่สองของ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะฮะได้ร้อยยี่สิบเอ็ดลบกันข้อนี้ตอบสองไป